ครับรีวิวสั้นนะครับสายชาร์จ realme นะครับใช้ดีบอกต่อนะครับตัวนี้เป็น สายชาร์จ realme นะครับ ราคาถูกนะครับสามารถใช้งาน fast charge ได้นะครับสังเกตนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ขึ้นถึง16 วัตต์แล้วนะครับตัวนี้เป็น realme นะครับเป็น Type C นะครับ ลิงก์นะครับซื้ออยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ในdescription นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมไม่ได้เป็นผู้ขายแต่อย่างใดนะครับแค่ชี้เป้าเฉยๆนะครับ ราคาถูกมากนะครับ ราคาไม่ถึง100 บาทไม่ถึง50 บาทนะครับไม่เกิน25 บาทด้วยนะครับอันนี้นะครับเป็น realme นะครับ ใช้ดีครับเลยบอกต่อนะครับ fast charge นะครับ15 วัตต์นะครับชาร์จเร็วนะครับ ชาร์จเร็วนะครับ ตัวนี้ ครับขึ้น fast charge นะครับ